อดีตลูกจ้างเคยเตือนเรื่องความปลอดภัยเรือดำน้ำไททันแต่กลับถูกไล่ออกจากเหตุการณ์ที่คนทั่วโลกต่างเฝ้าติดตามสำหรับการสูญหายของเรือดำน้ำไททันของบริษัทโอเชียนเกต เอ็กซ์พิดิชั่นที่หายสาบสูญไปพร้อมลูกเรือห้าคนตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกหก ระหว่างลงไปทัวร์ซากเรือไททานิกก่อนที่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกหก ยานพาหนะควบคุมระยะไกล อาร์ โอ วี ที่ถูกส่งลงไปสำรวจใต้น้ำเพื่อค้นหาเรือดำน้ำไททันสูญหายได้ค้นพบเศษซากชิ้นส่วนจำนวนหนึ่งบริเวณก้นทะเลใกล้ๆกับซากเรือไททานิกซึ่งเป็นจุดที่เรือดำน้ำไททันขาดการติดต่อไป ก่อนที่ต่อมาช่วงเช้ามืดวันศุกร์วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาไทยพลเรือตรีจอห์นมอร์เกอร์แห่งหน่วยยามฝั่งสหรัฐได้แถลงว่าชิ้นส่วนที่พบจำนวนห้าชิ้นเป็นชิ้นส่วนของเรือดำน้ำไททันคาดว่าเกิดจากการระเบิดและผู้อยู่บนเรือทั้งห้าคนเสียชีวิตแล้วโดยยังไม่สามารถระบุได้ว่าเหตุระเบิดเกิดขึ้นเมื่อใดหรือจากสาเหตุใด ซึ่งเจ้าหน้าที่จะยังคงเดินหน้าปฏิบัติการค้นหาต่อไปเพื่อความกระจ่างแต่ไม่อาจยืนยันได้ว่าจะสามารถกู้ร่างของผู้เสียชีวิตได้หรือไม่ขณะที่บริษัทโอเชียนเกตเอ็กซ์พิดิชั่นผู้ให้บริการดำน้ำท่องเที่ยวและดำน้ำลึกชมซากเรือไททานิก ก็ได้ออกแถลงการด้วยเช่นกันว่าผู้โดยสารพร้อมคนบังคับเรือรวมห้าชีวิตได้เสียชีวิตทั้งหมดแล้วอย่างไรก็ตามสื่อต่างประเทศได้รายงานว่าบริษัทโอเชียนเกตเอ็กซ์พิดิชั่นเคยสั่งปลดนายเดวิด ล็อกริดผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการทางทะเลของบริษัทออกจากตำแหน่ง หลังจากที่เขาหยิบยกปัญหาความปลอดภัยของเรือดำน้ำไททันขึ้นมาพูด และขอให้บริษัทตรวจสอบความปลอดภัยของเรือดำน้ำเพิ่มเติมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากนั้นโอเชียนเกตได้ฟ้องนายล็อกริดฐานที่เขาเปิดเผยความลับของบริษัท ขณะที่นายล็อกริดปฏิเสธและอ้างว่าคดีของโอเชียนเกตเป็นความพยายามที่จะกีดกันผู้แจ้งเบาะแสไม่ให้แจ้งปัญหาด้านการควบคุมคุณภาพและความกังวลด้านความปลอดภัยที่คุกคามความปลอดภัยของไงผู้โดยสารผู้บริสุทธิ์ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะตกลงคดีความกันได้นอกจากนี้ทางด้านวิลโคเนนประธานคณะกรรมการตรวจสอบเรือดำน้ำแบบมีคนขับของสมาคมเทคโนโลยีทางทะเล ได้เคยส่งจดหมายลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหนึ่ง ถึง ซี อี โอ โอเชียนเกตซึ่งในจดหมายได้เอ่ยถึงความกังวลเกี่ยวกับเรือดำน้ำไททันเนื่องจากปัญหาไม่ได้เกิดจากข้อบกพร่องด้านการออกแบบเพียงข้อเดียวแต่ ซี อี โอ โอเชียนเกตเลือกที่จะไม่ดำเนินการตามกระบวนการรับรองที่เป็นที่ยอมรับของอุตสาหกรรมสำหรับการออกแบบการผลิตและการทดสอบเรือดำน้ำ